ไอ้เจ้าแผ่นห้าร้อยเนี่ยนะฮะ หลังจากเปลี่ยนใช้ truck เทพ truck ดีแล้วนะครับล้อดีลูกปืนดีแล้วเนี่ยมันจะเล่นดีขึ้นไหมนะฮะกับแผ่นเอ่อ Complete ห้าร้อยที่ผมถอดมานะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะครับแล้วก็วันนี้ขอเสนอเข้าสู่รายการนะครับ กูไม่มีอะไรจะสอนนะฮะ นี่ครับผมจะเปลี่ยนเจ้าแผ่นสเก็ตบอร์ดอันนี้นะครับคือห้าร้อยบาทมันคือสเก็ต Complete นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเอา truck ออกไปให้เด็กๆมาแล้วนะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนเนี่ยใส่ truck เจ้า truck หรูหราหรูหราหมาเห่านะฮะ truck silver นะครับ truck silver เลยอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ล้อของ pavement นะครับแล้วก็ลูกปืน เอฟ ไนน์ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับว่าไอ้เจ้าแผ่นห้าร้อยเนี่ยนะฮะ หลังจากเปลี่ยนใช้ truck เทพ truck ดีแล้วนะครับล้อดีลูกปืนดีแล้วเนี่ยมันจะเล่นดีขึ้นไหมนะฮะกับแผ่นเอ่อ Complete ห้าร้อยที่ผมถอดมานะฮะก็ตั้งแต่ผมทำเอ่อคอนเทนต์เกี่ยวกับเจ้าสเก็ตบอร์ด Complete ห้าร้อยอันนี้มานะฮะ ก็มีคำถามมาเยอะแยะมากเลยนะฮะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยน truck แล้วเนี่ยมันจะเล่นดีไหมเปลี่ยนล้อแล้วเปลี่ยนลูกปืนแล้วมันจะเล่นดีไหมนะฮะ อ่ะไหนๆก็ถามกันมาเยอะแล้วผมก็จัดให้เลย วันนี้ผมก็จัดให้เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะเล่นท่าอะไรได้บ้างนะทุกคนนะ ก็ผมใส่เรียบร้อยนะทุกคนด่านแรกที่คุณจะเจอเลยนะครับในการที่คุณเอา truck ดี truck เทพมาเปลี่ยนกับเจ้าแผ่นของสเก็ตบอร์ด ประกอบห้าร้อยเนี่ยนะครับคุณจะเจอครับนี่ฮะ truck ที่ได้มาตรฐานเนี่ยนะฮะรูมันจะไม่ตรงกับเจ้าแผ่นนี้นะครับเพราะว่าแผ่นนี้มันทำมากับ truck มันนะฮะเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้ซึ่งมันไม่ตรงมันไม่ตรงเห็นไหมถ้าคุณจะใส่จริงจังเนี่ยคุณต้องไปเจาะรูเพิ่มเจาะบนแผ่นเนี่ยนะฮะเพิ่มให้มันตรง ให้มันตรงกับ truck เทพที่คุณเอามาใส่หรือ truck ดีๆที่คุณเอามาใส่นะฮะผมก็เลยใส่แค่ สองอันข้างหน้านะฮะก็เพื่อทุกคนเนี่ยผมใส่ได้ทำได้นะครับแต่ว่าการใส่อ่าน็อตยึดแค่สองตัวเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับเวลาเราเล่นกระแทกมากๆเนี่ยมันจะทำให้รูน็อตตรงเนี้ยที่ไม้เนี่ยอาจฉีกได้นะครับแล้วก็รูที่ฐาน truck เนี่ยอาจจะมีการขยายออก ฉีกได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ควรใส่น็อตแค่สองตัวนะฮะแต่ว่าอันนี้มันสุดวิสัยนะผมก็ขี้เกียจเจาะยังไงก็เล่นพังอยู่แล้วอ่ะก็ใส่ให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันใส่เป็นยังไงนะฮะมันก็สามารถเล่นได้นะฮะหน้าหลังเหมือนกันนะทุกคนประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับอ้อลืมบอกไปนะทุกคนถ้าคุณทุกคนจะเปลี่ยน truck เนี่ยผมบอกเลยว่า ไปซื้อ สเก็ต complete จากร้านดีๆร้านดังๆมาเลยดีกว่าราคา สองพันเก้าร้อย ถึง สามพัน สี่พัน เนี่ยผมว่าคุ้มกว่า นี่ผมจะแจ้งให้ดูนะว่า truck เนี่ย Silver เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย นะ Silver Pro เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย นะล้อ Pavement ตีไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย อะไรกลมๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะเท่าไหร่แล้ว สองพันแปดร้อย แล้วนะฮะลูกปืน เอฟ เก้า สามร้อยห้าสิบ แล้วเท่าไหร่แล้ว สองพัน กว่าแล้วนะฮะฮาร์ดแวร์ดีๆอีกนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบตีไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะราคามาตรฐานประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าไหร่แล้วคุณ สองพัน กว่าแล้วนะเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งคุณได้สเก็ต complete ดีๆเลยนะสเก็ต complete กับของร้านวันเวของร้านยิ้มของร้านพีดิวของร้าน Pavement ต่างๆมันมีมากมายนะผมว่าเพิ่มตังค์ซื้อดีๆไปเลยนั่งเปลี่ยน truck นี่แผ่นแม่งก็ไม่คุ้ม โอเคพูดเยอะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเล่นได้ไหมนะไป
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
ทุกคนเหมือนแม่งจะหัก แต่แก๊บเลยเมื่อกี้ หักแล้วทุกคน หักโน้ต ตรงนี้เนี่ย นี่ หักแล้ว กดมันยวบแล้ว โอ้แต่ไม่ลงเลย เดี๋ยวเฟกกี้คิดไม่ลงอ่ะนะ ไม่ได้แล้ว โอเคทุกคนผมทนเล่นต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะเพราะว่า truck มันคายอ่ะเพราะว่าขันแค่สองอันเนี่ย มันโยก มันโยกแล้วเนี่ย ไม่เนี่ย เสียจังหวะมาก แล้วก็ tail tail หักแล้ว ผมเตะ fakie kickflip เมื่อกี้ tail หักแล้วนะเนี่ยหักแล้วนะทุกคน เหยียบไม่ได้แล้ว แบนเย็บลงไปแล้วนะ เออแล้วนี่คือสภาพ grip tape ที่ผมเอามาเล่นนะวันนี้ วันเดียวเลยนะดูดิ ทรายไปหมดแล้ว ก็วันที่ถ่ายรีวิวตอนนั้นนะครับก็เล่นแค่ครั้งเดียวนะแล้วไม่เคยเอามาเล่นอีกเลยนะมันก็เป็นรอยอย่างนี้อยู่นิดหน่อยนะแต่วันนี้มาเล่นแป๊บเดียวดูดิเป็นหมดแล้ว นะ ไปแล้วกระดาษทรายนะทุกคน คือเล่นแล้วหงุดหงิดอ่ะเอาจริงๆนะเล่นแล้วหงุดหงิดชิบหายเลย นะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ถ้าเราจะเอา truck ดีๆนะมาใส่เจ้าสเก็ตบอร์ดห้าร้อยนี่ผมว่าไม่แนะนำนะฮะผมว่าเก็บตังค์อีกหน่อยก็ไปซื้อสเก็ตบอร์ดดีๆ สามพันเก้าร้อย หรือในดิคาร่ามันมีอยู่มั้งตัว พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ที่มันเล่นได้ฝึกได้จริงๆนะผมว่านั่นก็โอเคแล้วนะหรือใครเก็บเงินเก่งก็เก็บอีกหน่อยแล้วกันแล้วก็ค่อยไปซื้อร้านที่เขามีโปรโมชั่นอยู่นะพวกสเก็ตประกอบดูบายฮาร์ดอะไรพวกเนี้ยนะฮะราคามัน สองพันเก้าร้อย สามพัน ถึง สี่พัน เนี่ยผมว่ามันน่าจะคุ้มกว่า นะฮะนี่ถ้าคุณจะมาเปลี่ยน truck อย่างผมเนี่ยไม่คุ้มหรอกบอกเลยว่าค่า truck ค่าล้อลูกปืนดีๆนี่ก็ปาไป สามพัน กว่าแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว เก็บตังค์ซื้อดีๆมาฝึกเล่นแล้วกันนะฮะแล้วก็มันหักแล้วนะฮะเนี่ยผมจะกระทืบแม่งทิ้งแล้วนะฮะเนี่ยเพราะว่าแม่งหักแล้ว tail หักแล้วนะฮะ ตอนแรกว่าจะถอดไปให้เด็กๆเล่นนะครับมันไม่ได้แล้ว tail หักเลยอันนี้นะฮะ เอาเป็นว่า ถ้าใครยังไม่มีเงินหรือไม่มี budget พอนะครับซื้อสเก็ตห้าร้อยเนี่ยมาหัดเล่นก่อนหัดถ่ายหัดเอา feel ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า อ่ามันก็สามารถฝึกพื้นฐานไถทิกแท็กอะไรพวกนี้ได้นะแต่ว่า ถ้าให้เล่นจริงๆเลยเล่นหนักๆเลยอย่างผมเนี่ยไม่ได้ละหักแน่นอนบอกเลยว่าหักแน่นอนนะนี่ยังไม่ได้เอาไปเล่นขึ้นอุปกรณ์อะไรเลยนะทุกคนนี่หักแล้ว นะก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็เช่นเดิมนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเดี๋ยวลองเสร็จที่ที่คลิปทีแล้วกันก่อนปิดกล้อง โอเคบ๊ายบาย